สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Achipitta Story กับพี่ไตเติ้ลกันนะคะ วันนี้อยู่กับคูเปอร์ไลก้าอีกแล้ว วันนี้ก็มาว่ายน้ำพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนจากคลิปแรกที่ทุกคนดูกันไปแล้วที่พาคูเปอร์มาว่ายน้ำครั้งแรกใช่ปะแล้วหลังจากครั้งนั้นอะคูเปอร์ก็ยังกลัวน้ำตลอดมาเลยนะคะ ทุกคนก็ยังมีความหวังว่าคูเปอร์จะเลิกกลัวน้ำได้อยู่ คือถ้าใครติดตาม Facebook เติ้ลน่ะก็จะเห็นว่าเจ้าไลก้าเนี่ยชอบว่ายน้ำเนาะแต่คูเปอร์เนี่ยไม่ชอบว่ายน้ำ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาลุ้นกันอีกทีว่าคูเปอร์กับไลก้าจะสามารถกระโดดลงน้ำสองตัวพร้อมกันได้ไหมนะคะทุกคน วันนี้เรามากันอยู่กันที่เดิมเลยที่ฮักหมาที่ทุกคนเห็นกันไปแล้วใน intro เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในนั้นขั้นตอนการเข้าไปใช้บริการของเขามีอะไรบ้างก็พามาดูเหมือนเดิมทุกคนดูสองตัวอยากเล่นจะแย่อยู่แล้วป้าทุกคนไปกัน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในรั้วชั้นแรกของเขาแล้ว แล้วก็ด่านแรกของเขา มันก็จะเป็นแบบ safety gate ใช่ป่ะมีประตูสองชั้น นี่ตรงนี้คือจุดพักหมาที่แรกของเขานะคะ เราก็จะเอาน้องมาพักที่นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องฉี่ตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้ก็คือแบบเป็นที่โล่งๆก็มีน้ำให้กินเพื่อแบบให้เขาผ่อนคลายลงเนาะวันนี้นะคะต้นมีเพื่อนของคูเปอร์ไลก้ามาด้วยตัวหนึ่งชื่อปิเก้เป็น golden retriever น้องเพิ่งมาว่ายน้ำครั้งแรกเลย เดี๋ยวมารอดูกันว่าเด็กๆจะเล่นกันสนุกสนานแค่ไหนเนาะ วันนี้ก่อนที่จะเอาหมามาว่ายน้ำต้นเตรียมอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยก็คือแบบเป็นสายจูงปลอกคอกันน้ำเนาะก็เอามาให้เขาแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนมารื้อกระเป๋าดู เพราะว่าต้นเองอะลงสระว่ายน้ำกับคูเปอร์เพราะว่าคูเปอร์มันชอบกลัวพี่เลี้ยงก็แบบไม่อยากไป force เขามากเดี๋ยวเขายิ่งทำให้เขากลัวไปใหญ่ แล้วก็สิ่งที่พกมานั่นก็คือขนมเพื่อเอามาล่อคูเปอร์ลงน้ำนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าของตัวเองก็คือเอามาเปลี่ยน แล้วก็ที่อาบน้ำตัวเองเนาะแล้วก็พกของเล่นมาให้ด้วย เอาไว้ล่อเล่นลากในน้ำแชมพูอาบน้ำหมาแล้วก็แชมพูอาบน้ำคนอันนี้แชมพูของพี่ชิโก้ใครสนใจไปซื้อเขาได้นะคะ แชมพูหอมมากหอมติดตัวไปหลายวันเลยแหละ แล้วแบบขนนุ่มแบบไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอ้าวลืมอย่างสุดท้ายคือชูชีพคือจริงๆสระว่ายน้ำมันมีบริการชูชีพอยู่แล้วของสำหรับน้องหมาทุกไซส์เลยพกมาเองก็เพราะว่าคือซื้อชูชีพมาแล้วไม่ได้ใช้สักทีอะค่ะทุกคนก็เลยเอามาใส่เอามาใส่ให้เด็กๆซึ่งจริงๆไลก้าว่ายน้ำเก่งมากแต่ก็ยังอยากใส่อยู่นะ
นี่นะคะทุกคนก็จะใส่ชูชีพให้เด็กๆไปลงน้ำกันแล้วการใส่ชูชีพก็จะต้องใส่จนแน่นทั้งสองจุดนะคะในจุดที่เป็นคอแล้วก็รัดในจุดที่เป็นหลังให้แน่นเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดเราใส่ไม่แน่นก็จะทำให้เกิดอันตรายระหว่างการว่ายน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาล้างตัวน้องกันก่อนเพื่อชำระสิ่งสกปรกออกไป ป้าลุย เจ้าตัวสีแดงนี่ก็คือไลก้านะคะทุกคน ไลก้าจะว่ายน้ำเก่งอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นกันในหลายๆคลิปนะคะ แต่ในขณะที่คูเปอร์เขาก็ยังกลัวน้ำอยู่นะคะ เขาไม่ค่อยกล้าตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปในน้ำ แต่ดูไลก้าสิ ไลก้าแทบจะยืนแช่น้ำตลอดเวลาเลย นี่เราลองค่อยๆหย่อนคูเปอร์ลงไปในน้ำนะคะทุกคน แล้วก็ลงไปอย่างนุ่มนวลนะคะ แต่พอคูเปอร์ลงไปเขาก็จะรีบกลับขึ้นมาบนฝั่ง เราก็จะให้เขาผ่อนคลายไปก่อนนะคะทุกคนจะยังไม่ไปบังคับเขามาก อันนี้ก็ต้องลงไปช่วยเรียกเขาในน้ำนะคะ ในขณะที่ไลก้าเนี่ยชวนเล่นอะไรก็เล่นทุกอย่างเลย แต่ถ้าทุกคนสังเกตเห็น คูเปอร์เขาก็จะวิ่งอยู่บนบกเนาะ จะต้องค่อยๆสอนให้เขาลงนะคะทุกคน
Good boy ไม่ให้ขึ้นบกไม่ให้ขึ้นบกว่ายน้ำออกกำลังกายก่อนตัวเองว่ายน้ำเป็นเออตัวเองว่ายน้ำเป็นเออถือไว้ no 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 ก็เดียวตัวเองว่ายน้ำเป็นเออเห็นป่ะไป Get it ไปกันไป ไป ไปกัน One two one two go คูเปอร์ก็ได้แต่วิ่งอยู่บนขอบสระนะคะทุกคน คูเปอร์ครับว่ายชอบน้ำว่ายไปเรื่อยดูดิว่ายไปเรื่อยเขาชิล
ไว้ไม่มีจุดประสงค์ อืม
อย่าพากันตกน้ำนะ นั่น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 เบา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  ฮึบฮึบฮึบ one two go good boy กุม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  good boy ว่ายน้ำก่อนออกกำลังกายจะได้ขาแข็งแรงโอเคปะได้แข็งแรงนะโอเคปะ โอเค Good boy ไหลกันเลย โอ้โหเขาไม่ขึ้นบกนะคะเขาวิ่งเลยนะ Good boy เลย ไปกัน one two go go ว้าว โดดไม่เป็น
หัวทิ่ม
โอ้ go One two Good boy. มันถีบมือด้วย One, two, go! ตั้งใจ One, two, go! สุดยอด Leave it like leave it. One, two. สุดยอด สุดยอด First time. สัมภาษณ์สิรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับคูเปอร์ One, two, good boy Cooper. One, two, one, go! แกล้งพี่มา พี่โดดน้ำโชว์หน่อยครับพี่โดดน้ำโชว์หน่อยครับแล้ว ว้าว นี่นะคะพี่แก้ครั้งแรกกับคูเปอร์ที่ว่ายน้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันเริ่มดำน้ำ
นี่ตอนนี้เล่นเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เราส่งคูเปอร์ไลก้าไปอาบน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ต้นก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนคูเปอร์ไลก้าเจ้าปีเก้เนาะเป็นโกลเด้นเขามาช้าก็เลยได้เล่นด้วยกันไปนิดเดียวแล้วก็ตอนนี้รอน้องเล่นอยู่รอพี่อาบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวน้องไปอาบต่อแล้วก็เดี๋ยวต้นจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว ว้าตัวขาวเลยอะก็เอาเสร็จมาก่อน เดี๋ยวเข้ากัน นี่ค่ะทุกคนวันนี้จบแล้วภารกิจกับการพาคูเปอร์ไลก้ามาว่ายน้ำนะคะ วันนี้คูเปอร์ว่ายดีขึ้นเยอะมากเลยดีขึ้นกว่าครั้งแรกๆที่มารวมถึงไลก้าก็แบบสามารถกระโดดน้ำจากแท่นกระดานที่มันอยู่สูงๆได้แล้วทุกคนตื่นเต้นมากเลยวันนี้ดีมากดีมากๆเลยแล้วน้องปีเก้น้องใหม่เนาะเขาก็ว่ายเป็นเลยทันทีตามสัญชาตญาณ Golden Retriever นะคะวันนี้ไปแล้วไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้เราด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย